ทำไมฝนตกหนักน้ำท่วมถึงเป็นอันตรายต่อคนปลูกทุเรียนมือใหม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกคนปลูกทุเรียนมือใหม่ ทุกท่านนะครับ หลายคนนะครับ เป็นปัญหานะครับ หรือเป็นฝันร้ายมากที่สุดก็คือนะครับ หลายๆคนก็เจอนะครับ ช่วงพายุ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ปัญหานั้นก็คือน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมทุเรียนนะครับ เหมือนตามภาพที่ผมขึ้นให้นี้นะครับ ของผมก็เป็นนะครับ หลายคนนะครับ ก็จะเป็นปัญหาว่าก็จะมีคำถามตั้งอยู่ในหัวว่า แล้วทุเรียนของเราจะทนได้กี่วันนะครับ โดยเฉพาะคนปลูกมือมือใหม่นะครับ ท่วมกี่วันถึงจะตาย แล้วทุเรียนเราจะตายไหม จะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดนะครับ พร้อมบอกวิธีรับมือและฟื้นต้นทุเรียนแบบละเอียดนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับ นะครับ มาดูร่องรอยนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ มันท่วมนะครับ ฝนตก ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ หลายคนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ สงสัยว่าประมาณกี่วันนะครับ ถ้าน้ำท่วมแบบนี้นะครับ ลักษณะที่มันท่วมของผม มันจะท่วมถึงตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้น้ำเต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้น้ำเต็มหมดเลยนะครับ น้ำจะเต็มหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่เป็นกังวลว่า ถ้าท่วมแบบนี้นะครับ กี่วันถึงตายนะครับ ผมจะบอกได้เลยนะครับว่าถ้าฝนไม่หยุดนะครับ ถ้าลักษณะถ้ามันท่วมแบบเหมือนของผมมันท่วมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาบอกว่าทำไมถึงอยู่ได้น้อยจังนะครับ ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆนะครับ ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆ ถ้าน้ำไม่ไหลนะครับ ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับ มีโอกาสตุยสูงนะครับ ไม่ไม่เกินสัปดาห์นะครับ เพราะนะครับ ทุเรียนนะครับ ไม่เหมือนพืชชนิดอื่นนะ เพราะว่ารากทุเรียนนะเป็นรากที่หากินอยู่บริเวณผิวดินครับ เป็นพืชที่อ่อนแอนะครับ ถ้าทุเรียนนะครับ จะอยู่ได้นาน หรืออยู่ได้กี่วันมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ มันขึ้นอยู่กับนะครับ ขนาดของต้นนะครับ อายุของต้นด้วยนะครับ ว่าถ้าต้นเล็กนะครับ ถ้าต้นเล็กต้นประมาณปีสองปีเหมือนต้นนี้นะครับ อายุสองปีนะครับ ก็จะมีโอกาสตุยสูงนะครับ เนื่องจากต้นยังอ่อนแอ ระบบรากยังอ่อนแอไม่เหมือนต้นใหญ่นะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของน้ำนะครับ ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆนะครับ ถ้าน้ำนิ่งๆนะครับ ตรงนี้มันไม่มีที่ไหลออกนะครับ ถ้ามันขังมันมันจะขังตรงนี้เลยนะครับ ถ้าน้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับ ทำให้ออกซิเจนมันไม่ผ่านนะครับทำให้รากมันแช่น้ำเป็นเป็นเวลานานนะครับทำให้ปัญหา รากเน่านะครับรากเน่า จากนั้นต้นทุเรียนก็ขาดอากาศนะครับทำให้ ระยะแรกๆนะครับหลายคนก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่าทุเรียนนะครับเริ่มระยะแรกที่มันเป็นครับอาการมันจะคืออาการมันจะใบเหลืองนะครับใบเหลือง นะครับเหลืองและก็ร่วงนะครับถ้าต้นไหนที่อ่อนแอนะครับอ่อนแอก็คือ จะร่วงนะครับ ปัจจัยที่สามนะครับก็คือเรื่องดินนะครับ ก็คือเรื่องดินนะครับโดยเฉพาะดินร่วนปนทรายนะครับ ดินร่วนปนทรายแบบนี้นะครับ นะครับดินร่วนปนทรายแบบนี้นะครับ นะครับเห็นไหมขนาดถ้ามันแห้งมันยังแฉะมันยังเปียกอยู่เลยนะครับ แต่นะครับข้อดีของดินร่วนปนทรายนะครับจะเป็น ดินที่ระบายน้ำได้เร็วนะครับระบายน้ำได้เร็วถึงระบายน้ำได้เร็วนะครับ แต่ทำให้ดินมัน ไม่มีความชื้นไม่มีความแฉะนะครับแต่ถ้าพื้นที่ไหนนะครับเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียว หรือเป็นดินโคกนะครับ ทำให้น้ำระบายได้ช้านะครับมีโอกาสต้นทุเรียนตุยสูงนะครับ แล้ววิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับมือใหม่เราจะต้องแก้ปัญหายังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้า ภายในบริเวณ โคกทุเรียน นะครับหรือภายในบริเวณสวนทุเรียนของเรานะครับ ยังมีน้ำท่วมค้างอยู่นะครับ ให้รีบนะครับ ให้รีบนะครับทำ ร่องระบายน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำออกภายในบริเวณทรงพุ่มนะครับหรือภายในบริเวณโคกทุเรียนให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนนะครับเป็นพื้นที่ที่ระบายน้ำได้เร็วอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีดินร่วนปนทรายนะครับ ถ้า ดินมันระบายน้ำได้เร็วนะครับเราจะต้องจัดการยังไงต่อนะครับสำหรับมือใหม่หลายคนอยากรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังต่อขั้นตอนต่อไปมียังไง งดการให้ปุ๋ย นะครับหรือให้น้ำ นะครับ ทุกชนิดนะครับปุ๋ยทุกชนิดนะครับปุ๋ยทางดินนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีนะครับหรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ ยังไม่ให้ใส่นะครับช่วงนี้นะครับเราเน้นนะครับการบำรุงฉีดทางใบเอานะครับฉีดทางใบเอานะครับฉีดทางใบเนื่องจากนะครับ ปัญหาของทุเรียนนะครับถูกน้ำท่วมแบบนี้นะครับปัญหาก็คืออาจจะกระทบต่อระบบรากทุเรียนนะครับทำให้รากทุเรียน เสียหายนะครับเราเน้น การฉีดทางใบเอานะครับ และก็ภายในโคกทุเรียนนะครับ พยายามอย่าให้เข้าไปเหยียบย่ำนะครับให้ได้ รับความเสียหายนะครับต่อระบบรากนะครับเน้นฉีดทางใบนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือนะครับถ้าดินของเรามันหมาดแล้วนะครับถ้าดินหมาดแล้วนะครับพยายามนะครับ พยายามช่วยเพิ่มโพรงอากาศในดินนะครับ ทำได้โดยวิธีนะครับหลายคนก็อาจจะพรวนดินนะครับแต่พรวนได้นะครับเราต้องพรวนออกบริเวณนอกทรงพุ่มนะครับนอกทรงพุ่มนะครับ ออกห่างจากนอกทรงพุ่มประมาณหนึ่งศอกหรือหนึ่งแขนนะครับเพื่อเพิ่มโพรงอากาศ ในดินนะครับเพิ่มออกซิเจนภายในดินนะครับ และนะครับการป้องกัน ปัญหารากโรคเน่า โคนเน่านะครับเราป้องกันด้วยด้วยการฉีดนะครับฉีดพวก สารป้องกัน เชื้อรานะครับไม่ว่าจะเป็นไตรโคโดมาหรือเมทาเล็กซิลหลายคนก็อาจจะถนัดนะครับ การฉีดนะครับ และนะครับ เราพยายามนะครับป้องกันนะครับ แมลงศัตรูพืชที่มา ทำลายต้นทุเรียนของเรานะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับกับเพื่อนสมาชิกนะครับก็สังเกตอาการต้นทุเรียนของเพื่อนสมาชิกนะครับถ้ามีอาการใบเหลืองนะครับหลังจากที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆก็ แก้ปัญหานะครับ ตามที่ผมบอกนะครับผมก็มีประสบการณ์มาบอก นะครับเกิดจากประสบการณ์ที่ผม ทดลองทำเองภายในสวนทุเรียนของผมรวมถึงกับทุเรียนต้นนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนสมาชิกคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์มีอะไรก็คอมเมนต์ ได้นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ทุเรียนเรียนไม่จบนะครับ สิ่งไหนผมไม่รู้ผมก็จะ หาข้อมูลและทดลองให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ